สวัสดีค่ะทุกท่านบน YouTube นะคะ แล้วก็เพื่อนๆที่ตามมาจากแฟนเพจ WANSUGAR Love Chinese Novel and Series ค่ะสำหรับ episode นี้นะคะ หวานก็จะมาต่อเรื่องตำนานสองบุปผางามให้กับทุกท่านที่รอติดตามรับชมรับฟังเรื่องนี้กันอยู่นะคะ เราเดินทางมาถึงตอนที่ สามสิบหก แล้วค่ะ เรื่องนี้ก็มี หกสิบ ตอนเบาๆนะคะ เราเกินครึ่งมาแล้วค่ะไปเรื่อยๆนะคะสำหรับสมาชิกก็จะได้รับชมรับฟังก่อนนะคะสำหรับท่านที่ไม่ใช่สมาชิกก็รอสักช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะ หวานก็จะปล่อยออกไปให้กับทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะสำหรับตอนที่ สามสิบหก ก็คือเหลียนฮูหยินเกิดความอิจฉามากๆค่ะ นางก็ได้นำน้ำแกงนะคะ อันเซินที่กินแล้วเนี่ยทำให้จิตใจสงบมาให้เหยียนเฟยหลิวกินในสวนค่ะ แต่ว่าฮวาจินซิวนั้นไม่ต้องการให้ลูกของนางกินน้ำแกงนะคะ เพราะนางได้รับจดหมายที่ซือหม่าจี้เนี่ยส่งมาให้นางว่าเหลียนฮูหยินนั้นต้องการจะวางยาพิษลูกของนาง นางจึงได้บอกปัดเหลียนฮูหยินไปว่าลูกของนางนั้นนะคะ ดื่มน้ำแกงไม่ได้ เพราะหมอสั่งห้ามเอาไว้ เมื่อเหลียนฮูหยินเห็นเช่นนั้นก็จึงนำเค้กถั่วเขียวใส่ยาพิษมาให้เหยียนเฟยหลิวกินแทนค่ะ แต่ว่าขณะที่เหยียนเฟยหลิวกำลังจะกินเค้กถั่วเขียวอยู่นั้นนะคะ เหยียนเฟยหวินก็ได้วิ่งมาและบอกว่าเขาอยากจะกินเค้กถั่วเขียว เหลียนฮูหยินจึงได้บอกลูกของนางนะคะ ว่าไอ้เค้กถั่วเขียวเนี่ยกินไม่ได้ ฮวาจินซิวได้ยินก็จึงได้บอกว่าเมื่อเขาอยากกินเนี่ยทำไมไม่ให้เขากินล่ะ กินได้นะเค้กถั่วเขียวอะกินเลย ในขณะที่ทั้งสองก็กำลังโต้เถียงกันอยู่นั้น เหยียนเฟยอิ่นก็ได้แอบขโมยกินเค้กถั่วเขียวที่มียาพิษเข้าไปกว่าทุกคนจะรู้ตัวนั้นก็สายไปเสียแล้ว จึงทำให้เหยียนเฟยอิ่นนั้นเสียชีวิตนะคะ เมื่อเหลียนฮูหยินรู้ว่าลูกของนางเองต่างหากที่ตายไปแล้ว ก็ทำให้นางกลายไปเป็นบ้าเลยค่ะ เหยียนชิงเจียงจึงได้สั่งให้คนนำตัวเหลียนฮูหยินไปขังไว้ที่เรือนหลงเป่าถังเอาไว้ตลอดไปนะคะส่วนทางด้านซือหม่าจี้นั้นเขาก็ได้มาหาฮวาจินซิลโดยใส่หน้ากากปิดบังตัวตนเอาไว้ เพราะเขาเห็นว่าฮวาจินซิลนั้นเห็นว่าเหยียนเฟยอิ่นกำลังจะหยิบเค้กถั่วเขียวที่มีพิษกิน แต่นางก็ไม่ได้ห้ามเหยียนเฟยอิ่นเอาไว้ ทำให้ฮวาจินซิลสงสัยว่าเหตุใดอ่ะเขาถึงได้โมโหเช่นนี้ แล้วก็สงสัยว่าเขาเป็นใครกันแน่ จึงได้พยายามกระชากหน้ากากเขาออกมา เพื่อดูว่าเขาเป็นใครแต่ซือหม่าจี้ก็ไม่ต้องการให้นางรู้ว่าเขาเป็นใคร แล้วก็ไหวตัวนี้ออกไปได้ทันนะคะ ในขณะที่ฮวามูจินนั้นกำลังเดินเล่นอยู่ในตลาด อยู่ๆนางก็ได้บังเอิญพบกับกลุ่มของเหยียนเฟยเจี๋ยแล้วก็เย่าปี้อิง ซึ่งได้เดินทางมาพักผ่อนท่องเที่ยวที่เมืองเจียงโจวแม้เหยียนเฟยเจี๋ยนั้นจะความจำเสื่อม แต่เนื่องจากเขานั้นมีจมูกที่สามารถไวต่อการรับกลิ่นเป็นอย่างมาก จึงได้กลิ่นเฉพาะตัวของฮวามูจิน และได้ออกตามหากลิ่นนั้น สุดท้ายทั้งเหยียนเฟยเจี๋ยแล้วก็เย่าปี้อิงก็ได้พบกับฮวามูจิน เมื่อมีโอกาสได้คุยกันเนี่ยเย่าปี้อิงจึงได้ถามฮวามูจินไปว่า ตอนที่อยู่ในจวนสกุลเหยียนทำไมจึงต้องวางยาพิษนางด้วยแต่ฮวามูจินก็ได้ปฏิเสธว่านางน่ะไม่เคยวางยาพิษเย่าปี้อิง แต่เนื่องจากความเข้าใจผิดในตัวฮวามูจินของเย่าปี้อิง และเย่าปี้อิงก็ไม่เชื่อที่ฮวามูจินพูด จึงทำให้นางนั้นโกรธเคืองฮวามูจินมาก แล้วก็แยกย้ายกันไปในที่สุดอีกแล้วนะคะ ทางด้านฮวามูจินนางก็ต้องการจะพบกับจางจื่อเยี่ยนเพื่อเจรจาการค้ากับเขา แต่ว่าจางจื่อเยี่ยนก็ได้ปฏิเสธที่จะพบกับฮวามูจิน ดังนั้นฮวามูจินนางจึงได้กลับไปที่จวนพักของนางด้วยความผิดหวัง เมื่อนางได้กลับไปที่จวนของนาง นางก็ได้พบว่าเหยียนเฟยไปนั้นได้มารอนางอยู่ในจวนของนางแล้วเมื่อเหยียนเฟยไปได้เห็นหน้าฮวามูจินก็จำได้ทันทีว่าพ่อค้าผู้เนี้ยคือฮวามูจิน ทั้งสองจึงได้พูดคุยกันเล็กน้อย จากนั้นเหยียนเฟยไปก็ได้จากไปในทันที ทางด้านของโตอิงหว่านะคะ เมื่อเขาได้ยินว่าเมืองเจียงโจวนั้นเป็นเมืองที่ร่ำรวยและมั่งคั่ง เขาจึงได้เดินทางมาเมืองเจียงโจวเพื่อพบกับจางจื่อเยี่ยน แล้วก็ได้เจรจากับจางจื่อเยี่ยนให้มาเป็นพวกเดียวกัน และช่วยสนับสนุนกองทัพของตนเองแต่จางจื่อเยี่ยนนั้นก็ได้ปฏิเสธไปอย่างไม่มีเยื่อใย จึงทำให้โตอิงหวานั้นโกรธมาก และกลับไปอย่างไม่พอใจนัก เมื่อเหยียนเฟยไปรู้ว่าฮวามูจินนั้นต้องการจะพบจางจื่อเยี่ยน แต่ก็ถูกจางจื่อเยี่ยนนั้นปฏิเสธตลอด ดังนั้นเขาจึงพาจางจื่อเยี่ยนมาที่จวนของฮวามูจินเป็นการส่วนตัวเมื่อฮวามูจินเห็นดังนั้นจึงได้ใช้โอกาสนี้เจรจาเรื่องการค้ากับจางจื่อเยี่ยนด้วยความฉลาดและไหวพริบของฮวามูจินในการเจรจาการค้าในครั้งนี้ จึงทำให้จางจื่อเยี่ยนตกลงรับข้อเสนอที่จะร่วมทำธุรกิจการค้ากับนาง หลังจากนั้นนะคะฮวามูจินก็ได้เลี้ยงอาหารขอบคุณเหยียนเฟยไปเนื่องจากเขานั้นก็ได้ช่วยให้นางเนี่ยเจรจาธุรกิจการค้าได้สำเร็จเมื่อตวนเย่หลงรู้ว่าเหยียนเฟยไปมาที่จวนของฮวามูจิน เขาก็จึงได้พาเสี่ยวซีเหยียนนะคะมาที่จวนด้วยค่ะ เพื่อแสดงความรักแล้วก็พูดจากระทบกระเทียบเหยียนเฟยไปให้เจ็บใจนั่นเองนะคะ ภาพตัดไปทางด้านของสกุลเหยียนค่ะเหยียนเฟยชิงเนี่ยก็ได้ยินมาว่ากองทัพของแม่ทัพพันเซิงเย่ได้บุกโจมตียึดเมืองที่เหยียนเฟยไปนั้นเคยยึดมาได้กลับคืนไปได้แล้วจึงทำให้กองกำลังของเหยียนเฟยไปนั้นล้มตายเป็นจำนวนมากและทำให้องค์ชายรองนั้นตกอยู่ในที่นั่งลำบากแต่เหยียนเฟยชิงนั้นต้องการไปรบกับแม่ทัพพันเฉิงเย่ด้วยตนเองแต่เขานั้นได้ขอเหยียนชิงเจียงแล้วแต่ว่าเหยียนชิงเจียงก็ไม่อนุญาตให้เขาไปซงหมิงเลยก็จึงได้กล่าวกับเขาว่าเนี่ยพวกเรานั้นมีองค์รัชทายาทคอยช่วยเหลืออยู่และถ้าหากมีคำสั่งจากในราชสำนักเหยียนชิงเจียงก็จะปฏิเสธการไปออกรบครั้งนี้ของเขาไม่ได้อย่างแน่นอนจบแล้วนะคะตำนานสองบุปผางามตอนที่ สามสิบหก ค่ะเรื่องราวก็กำลังเข้มข้นเลยนะคะทั้งในตระกูลเหยียนเองแล้วก็ทั้งในราชสำนักรวมทั้งแคว้นหนานแล้วก็รวมทั้งเมืองของเอ่อเหยียนเฟยเจียด้วยนะคะก็อยู่กับเย่าปี้อิงณเมืองนั้นค่ะเอาละค่ะตอนนี้ก็กำลังนัวๆนะคะยุ่งกันไปหมดในทุกหย่อมย่าเลยเดี๋ยวตามแอดวานไปนะคะในตอนที่ สามสิบเจ็ด ของตำนานสองบุปผางามค่ะสำหรับ episode นี้หวานลาไปก่อนนะคะมีความสุขสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนสวัสดีค่ะ